สาวๆค่ะและนี่คือห้าวิธีค่ะที่จะปราบคนที่ชอบโกหกให้อยู่หมัด ดูสิว่าคนข้างๆของคุณเป็นคนที่ชอบโกหกหรือเปล่าและถ้าเขาเป็นคนที่ชอบโกหกนั้นลองมาทำห้าวิธีนี้ดูค่ะ ว่ามันจะใช้ได้ผลกับเขาหรือไม่อย่างไรมาติดตามกันนะคะข้อแรกค่ะสาวๆรู้ให้ทันเสมอ ถามว่ารู้ให้ทันอยู่เสมอเป็นยังไงสำหรับคนที่ชอบโกหกอยู่บ่อยๆสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดก็คือการรู้ให้ทันพวกมันค่ะ ยิ่งคบกันไปนานเท่าไหร่นานวันนะคะเชื่อว่าคุณเนี่ยจะเริ่มรู้ไตค่ะเริ่มรู้ไส้รู้พุงกันค่ะเรื่องของการพูดพฤติกรรมการแสดงออกท่าทางกิริยาต่างๆแม้กระทั่ง กระพริบตาหรือเหงื่อหรือท่าทางที่ผิดปกติคุณจะรู้ทันเสมอๆเริ่มจับผิดได้แล้วว่าเฮ้ยนี่มันคือการโกหกนะ เพียงแค่คุณรู้ทันค่ะแล้วก็ลองป้อนคำถามที่เกี่ยวกับการโกหกของเขานะคะดูเรื่อยๆ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าไอ้พวกที่มันชอบโกหกนั้นเนี่ย มันจะต้องแบไต๋ออกมาอย่างแน่นอนเลยค่ะยิ่งคุณรู้เท่าทันมันมากเท่าไหร่แม้ว่าจะลื่นไหลเป็นปลาไหลนะคะก็เชื่อว่าพวกนั้นมันจะต้องรู้สึกการเกรงใจคุณมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และข้อที่สองค่ะคือการนิ่งสยบความเคลื่อนไหวค่ะ พฤติกรรมที่คุณจะต้องทำก็คือการนิ่งค่ะเพื่อที่จะสยบความเคลื่อนไหวนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องโวยวายค่ะไม่จำเป็นต้องโกรธไม่จำเป็นต้องโมโหค่ะให้คนรักของคุณได้เห็นซึ่งคนที่รู้สึกว่าตัวเองพูดโกหกแล้วแล้วแฟนนั้นจับได้แต่คุณยังกลับนิ่งได้เนี่ยไม่พูดอะไรเลยและไม่แสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น จะทำให้คนคนนั้นรู้สึกกังวลค่ะ สิ่งที่เขาโกหกอยู่มันจะเผยออกมาให้คุณได้เห็นแบบง่ายดายมากๆค่ะ และข้อที่สามค่ะคือการเก็บหลักฐานค่ะสาวๆถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะเอาคืนคนโกหก คุณจะต้องฉลาดค่ะโดยการเก็บหลักฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพคลิปวิดีโอรวมไปถึงพยานรอบด้าน ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ให้คุณพูดเคลียร์พร้อมหลักฐานและพยานนะคะจากนั้นก็บอกเลิกแม่งไปเลยจ้ะ สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณบอกเลิกโดยที่มันไม่ได้ตั้งตัว มันจะเกิดอาการช็อกขึ้นมาค่ะ แล้วมันจะรู้สึกโคตรพลาด นึกออกไหมคะอันนี้สำคัญมากๆฉลาดคิดนะจ๊ะสาวๆ และข้อต่อไปค่ะข้อที่สี่คือการไม่หวั่นไหวได้ง่ายๆค่ะ เมื่อใดก็แล้วแต่นะคะที่แฟนของคุณโกหกแล้วถูกจับได้พร้อมกับการมาขอโทษสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้วสิ่งที่ทำไปมันพลาดไปแล้วไม่ทำแล้ว คุณจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดหลอกลวงพวกนั้นหรือคำสัญญาพวกนั้นค่ะ โดยเฉพาะคนที่โกหกมาแล้วหลายรอบ ยิ่งให้อภัยก็ยิ่งโกหก นะคะ แบบไม่มีหยุดหย่อน นะคะ ดังนั้นค่ะ ตั้งใจไว้ให้กับตัวเองไว้ให้มั่นเลยค่ะ ว่าคุณจะไม่หวั่นไหวกับคำขอโทษ หรือว่าคำโกหกใดๆอีกแล้วค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ การจัดการให้เด็ดขาด ถ้าคุณคิดและไตร่ตรองให้ดีเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะไม่หวั่นไหวกับพฤติกรรมใดๆทั้งสิ้นกับการโกหกเขาอีกแล้ว จากนี้ไป คุณจะไม่หวั่นไหว คุณจะไม่เชื่อเขาอีกแล้วค่ะ ปฏิบัติการนี้สำคัญมากคือการตัดเลยค่ะ ตัดมันออกไปจากสารบบชีวิตค่ะ ตัดมันออกไปจากคู่ชีวิตของเราค่ะ เพราะอยู่ต่อไปมันก็จะบั่นทอนความรู้สึกของคุณ มันก็จะโกหกขึ้นเรื่อยๆ และจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเป็น toxic relationship ดังนั้นปฏิบัติการนี้จึงสามารถทำได้เลยค่ะ ถ้าคุณมั่นคงและสตรองมากในเรื่องของหัวใจและจิตใจสภาพร่างกาย ไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้อีกแล้ว คือการหันกลับมารักตัวเองและบอกเลิกมันค่ะ จะทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าขึ้นมาทันทีค่ะ และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณหันกลับมารักตัวเอง คุณจะสามารถตัดผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่รักคุณมากพอ และโกหกคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้หัวใจคุณบอบช้ำ การหันกลับมารักตัวเองคือดีที่สุดค่ะ การหยุดความสัมพันธ์ที่เป็น toxic และจะไม่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นพังไปมากกว่านี้ ทำให้จิตใจของคุณพังไปมากกว่านี้ คือการยุติความสัมพันธ์นั้นๆออกมาค่ะ แล้วหันกลับมารักตัวเอง แล้วเดินหน้าหาคนใหม่ที่เขาพร้อมที่จะไม่โกหกคุณและรักคุณเพียงคนเดียว ชีวิตของคุณจะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการหวาดระแวงอีกต่อไปค่ะ ความสุขเกิดขึ้นได้จากสิ่งที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตคู่และชีวิตความรัก เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราหาความรักที่มันเป็น toxic คุณต้องเอาชีวิตของคุณออกไปจากวงจรอุบาทนั้นๆค่ะ